สวัสดีค่ะ แม่แหม่มเองจ้ะเพื่อนๆจ๋าวันเช้าวันนี้ฝนตกทั้งคืนทั้งวันเลยเพื่อนๆจ๋าวันนี้แม่กินคัพโจ๊กรสชีสซี่จ้ะเพื่อนๆจ๋าคัพโจ๊กรสไข่ชีสซี่จ้าคัพโจ๊กรสไข่ชีสซี่ค่ะพูดผิดนะคะ แล้วแม่ก็เพิ่มชีสตัวนี้ไป1แท่งจ้ะราคา19 บาทคัพโจ๊กรสชีสซี่20 บาททั้งหมดเป็น39 บาทเพื่อนๆจะมาดูนะว่าจะยืดยืดเหนียวๆเหมือนที่เขาทำกันไหมแม่อยากลองค่ะ อยากทำตามเด็กๆเขาอ่ะเห็นเขาทำแล้วมันยืดมันเหนียวน่าทานมากเพื่อนๆนี่ เป็นไหมอุ้ยเพื่อนๆจ๋าเป็นด้วยยืดด้วยจ้าเพื่อนๆนี่ นี่ คัพโจ๊กรสไข่ชีสซี่เพิ่มชีสจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่แม่ทำได้แล้วเพื่อนๆจ๋านี่ยืดเลยตัวนี้นะคะ19 บาท เพิ่มไปจะทานได้เพิ่มความเข้มข้นจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แหม่มด้วยนะจ๊ะนี่จ้ะเพื่อนๆจ๋ายืดยืดเหนียวเหนียวถ้าแม่ทำสำเร็จแล้ว นี่จ้ะเพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์